หวาน เอากางเกงในมาให้พี่หน่อยพี่อาบน้ำเสร็จแล้ว
อ๋อเดี๋ยวหนูไปหาให้นะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
เร็วๆแล้วกัน
ค่ะค่ะ อ่ะพี่โจ
ขอบใจจ้ะ ทำไม กลิ่นมันแปลกๆวะ หวาน หวานได้ซักกางเกงในตัวนี้หรือยัง
ซักแล้วค่ะพอดีว่าหนูเปลี่ยนผงซักฟอกใหม่อะค่ะพี่โจหอมไหมคะ
เฮ้ย ไฟดับเหรอวะ
อ๋อ ไฟตกอะค่ะพี่โจ พี่โจคะรีบใส่กางเกงในแล้วก็ออกมาเถอะนะคะเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
โอเคจ้ะเดี๋ยวพี่แต่งตัวก่อน
ค่ะ ดูได้รู้แน่ ว่านรกมันเป็นยังไง พี่โจเป็นอะไรเนี่ยหนูเห็นยุกยิกยุกยิกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
อ๋อพอดีว่าพี่รู้สึก ร้อนนิดหน่อยนะจ๊ะ
เหนื่อยเนอะ
กะเพราไก่ดีกว่าเว้ย
อุ๊ย อ๋อ สงสัยวันนี้ วิ่งเยอะไปหน่อย เผาผลาญเยอะเชียว
พี่โจแล้วพี่โจรู้ไหมคะว่าทำไมหนูถึงชวนพี่โจออกกำลังกาย
อ๋อ สงสัยคงเป็นเพราะว่า หวานอยากสุขภาพดีมั้งจ๊ะ ดูสิอากาศที่นี่ ปลอดโปร่งดีเชียว
แล้วพี่โจเคยมาที่นี่ไหมคะ
แต่ ไม่เคยจ้า ถามทำไมเหรอหวาน
หรอ
พี่คิดถึงน้องมากเลยนะจ๊ะรู้ไหมเนี่ยว่าพี่ไม่เจอน้องเนี่ยพี่แบบ พี่รักน้องมากเลยนะจ๊ะเนี่ย
คนสมัยนี้ เปิดเผยจริงๆเลยนะ นี่ นั่นมันพี่โจนี่ ไอพี่โจ แกตายแน่ คุณเป็นอะไรไหมคะ
ผมไม่เป็นไรครับ ขอตัวนะครับผม
อ๋อ นี่พี่โจ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ โจ พี่โจ วันก่อนหนูมาออกกำลังกายที่นี่ค่ะแล้วหนูก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้หนูตาสว่าง
อ้าวหวานพี่โจ มาออกกำลังกายเหมือนกันเหรอ
จ๋า ฉันได้ข่าวมาว่าเธอได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนี่ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะถ้าไม่ได้พี่โจเนี่ยฉันก็คงจะแย่แน่ๆเลย
แล้วนี่มาวิ่งคนเดียวเหรอ
หวานพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
หวานฉันก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะขอตัวก่อนนะ พี่โจ นี่พี่จะรีบหนีมาใช่ไหมพี่กลัวมันรู้ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะพี่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาบีบตรงนี้พี่อ่ะ มันรู้สึกเจ็บมากเลย
หรอไหนดูหน่อยสิ
เฮ้ยไม่เป็นไร ว่าแต่จ้าเถอะ มาทำอะไรที่เนี่ยนี่อย่าบอกนะเพราะว่าพี่มากับหวานน่ะ
ก็ใช่สิแค่หนูจินตนาการว่าพี่กับน้องหวานเนี่ย หวานแหววกันหนูก็แทบจะเป็นบ้าอยู่แล้วอะ หนูอยากให้พี่อะเป็นของหนูแค่คนเดียวนะ
โอ้ยนี่จ๋า จะมางอแงอะไรแล้วโอ๊ย ทำไมเจ็บจังวะ เฮ้ย ปูมาอยู่ในกางเกงในฉันได้ไงวะ เฮ้ย หวานนะหวาน
หวาน หัวหน้าพี่เรียกประชุมด่วนจ๋าก็ต้องไปด้วย หวานออกกำลังกายไปก่อนเลยนะไม่ต้องรอพี่
เออ สองคนเมื่อกี้ใช่เพื่อนคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เออพอดีจะฝากอันนี้ไปคืนนะคะ ไม่รู้ว่าของคนไหน
พวกเขาเคยมาที่นี่ด้วยเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะเขามาออกกำลังกายแล้วก็ทำหูฟังตกไว้อะค่ะ
แล้วนานหรือยังคะ
อืประมาณวันศุกร์นะคะ อันนี้ค่ะ เอางั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ค่ะ วันศุกร์ เป็นวันเดียวกันกับที่เราเห็นเขาจูบกับผู้หญิงคนอื่นนี่ ผู้หญิงคนนั้นก็คือจ๋าเหรอ
นี่ หวานนะหวานกล้าทำกันได้ลงคอ
นั่นสิมันบ้าหรือเปล่าอ่ะเอาปูเค็มมาใส่ในกางเกงในผัวตัวเองอ่ะ
หรือว่า มันจะรู้เรื่องพวกเราสองคนแล้วอะ
บ้า มันโง่จะตายพี่โจมันไม่มีทางรู้หรอกเมื่อกี้มันยังมายินดีกับหนูอยู่เลย พี่โจก็แค่ทิ้งมันแล้วไม่อยู่กับหนูไง
โอ้ยจ๋า พี่อย่ากดดันพี่ได้ไหมแค่นี้พี่ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว พี่ว่าพี่ไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า เหม็นกลิ่นคาวปูจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ยจ๋านี่จ๋าเข้ามาที่ห้องพี่ได้ยังไงเนี่ยแล้วนี่ชุดอะไรเนี่ย รีบออกไปเลยนะเดี๋ยวเมียพี่มาเห็น
ไม่เอาน่ะพี่โจ ก็พี่เป็นคนส่งชุดนี้มาให้หนูที่บ้านเองนะ
เดี๋ยว ส่งเหรอ
เอ้า ก็ ชื่อผู้ส่งชุดนี้เนี่ยมันก็คือชื่อพี่ แล้วที่อยู่ที่ต้องส่งสัตว์คืนก็คือบ้านหลังนี้นะ แถมพี่เนี่ย ยังเขียนข้อความมาให้หนูด้วยว่าให้ใส่ชุดนี้เพื่อค่ำคืนที่ร้อนแรงของเรา
ส่งตอนไหนวะ
โอ๊ย
จ๋า
โอ๊ย
จ๋าเป็นอะไรอ่ะ
ร้อนแรงพี่จอหนูรู้สึกว่าไฟมันกำลังจะไหม้มิจีของหนูแล้วอะ ร้อนอะร้อน
หรือว่า เฮ้ย
รู้สึกแสบๆคันๆไหมล่ะจ๊ะฉันเป็นคนเอาพริกป่นใส่ในชุดของเธอเองแหละ เธอจะได้เป็นสาวฮอตปลอดแตกไงฮะ
นี่แสดงว่า หวานรู้เรื่องนี้มาโดยตลอดเลยเหรอ
ใช่ และหลังจากเนี้ย พี่ก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าเมียอีกนะ เชิญสนุกกับคืนที่อันเร่าร้อนของพวกเธอเถอะ
หวาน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 
พี่โจพี่โจช่วยด้วยหนูร้อนอะ
เฮ้ยปล่อยพี่
พี่โจ
หวานหวานหวาน
ไอ้พี่โจพี่โจไอ้บ้าพาฉันไปโรงพยาบาลเลยนะ